อย่าลืมนะคะติดตาม Film Channel ของเราได้ค่ะ เรื่องราวความรู้ต่างๆ สถานที่ที่น่าท่องเที่ยว รวมไปถึงเรื่องของวัฒนธรรมพหุประเพณีพหุวัฒนธรรม ความเป็นอยู่นะคะ เรื่องของการกีฬาการศึกษาติดตามได้ค่ะ ที่ช่อง Film Channel นะคะ จากดิฉันดีเจบุษราค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้ทีมงาน Film Channel เดินทางมาถ่ายการประชุมใหญ่สโมสรโรตารีภาค 3330 ที่จังหวัดนครปฐมแต่ต้องแวะถ่ายทำชมชิมของอร่อยประจำถิ่นที่องค์พระเจดีย์นครปฐมซึ่งเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดนครปฐมเมื่อเราเดินทางจากสนามบินนราธิวาสมาถึงสนามบินดอนเมืองรถตู้สมาชิกดูแลต้อนรับ เข้ามาที่ถึงที่หมายจังหวัดนครปฐมถือโอกาสมาเดินชิมช็อปก่อนที่จะเข้าที่พักเพื่อเตรียมงานประชุมในวันรุ่งขึ้นขอเชิญชมบรรยากาศวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมมาที่องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานอาหาร เป็นตลาดอาหารเลยนะคะ ก็จะมีร้านดังหลายร้าน ร้านนี้ก็เป็นร้านระฆังทองซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องของน้ำปลาหวานอร่อยที่นี่อยู่แล้ว จะมีของคาวของหวาน จะมีอาหารฮาลาล หลากหลายนะคะ ที่นี่มีเยอะมากทั้ง ขนมนมเนยผลไม้ของขึ้นชื่อ อยู่ที่ตลาดนี้เวลาเอาทัวร์มาลงเนี่ยก็จะลงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งอาหารฮาลาลก็มีตั้งแต่ข้าวมันไก่ไก่ทอดโรตี และขนมเยอะมากเยอะมากและล้วนแล้วแต่แต่ละร้านเนี่ยอร่อยอร่อยทั้งนั้นโดยเฉพาะหอยทอดนายผอมนะคะ ที่เห็นนะคะ มีสุกี้มี เรากำลังจะเดินไปด้านหน้านะคะ ที่จะ ไปดูน้ำเต้าหู้เต้าถึงเราอยากกินมาก เมื่อกี้ข้าวเหนียวมะม่วงหมดไปหลายหลายกล่องมาก และที่สำคัญที่สุดบริเวณนี้อาหารไม่แพง และวันนี้นะคะ ช่วงค่ำๆคนก็จะเริ่มเยอะแล้วค่ะนะคะ วันนี้กับสโมสรโรตารี่นราธิวาสค่ะ เราเดินทางมาประชุมกันนะคะ แล้วก็กำลังจะไปสมทบที่ โรงแรมก่อนเข้าโรงแรมเราก็แวะช็อป แวะซื้อแวะกินนะคะ ซึ่งดิฉันก็กินได้สะดวกเพราะว่ามุสลิมก็มีอาหารเช่นกันดูรถด้านหลังด้วยค่ะท่าน ฝั่งโน้นก็จะเป็นพวกข้าวต้มปลา จะมีความหลากหลาย ตอนนี้เป็นบัวลอยแต้จิ๋วนะคะ ก็จะเป็น เต้าหู้น้ำเต้าหู้เต้าถึงร้อนเย็นโอ้โหเคยเห็นไหมคะนี่จะเห็นกบเมื่อกี้เจอหลายตัวแล้ว บรรยากาศของนครปฐมก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่นี่ร้อนนะช่วงภาคกลางวันพอตอนเย็นแดดร่มตกก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะจะเห็นถ้าถึงตรงนี้เห็นองค์พระแล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมแล้วค่ะ คือที่นี่จะรวมอาหารที่เด่นๆอ่ะมาที่นี่หมดเลย เจ้าไหนที่ดังเจ้าไหนที่อร่อยเขาก็จะมารวมอยู่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะจะมีทุกวันค่ะมีทุกวันค่ะถ้าช่วงเทศกาลจริงๆอ่ะรถอาจจะเข้าไม่ได้เวลาเขาจัดงานนั้นรถจะเข้าจอดแบบนี้ไม่ได้แล้วก็จะเต็มสนามหมดเลยจะมีเคยมาช่วงที่เขาจัดงานเป็นร้านที่เก่าแก่มากเราเคยมาซื้อในหลายๆปี แต่เราไม่รู้ว่าใช่ร้านเดิมหรือเปล่านะแล้วก็เขาเวลาเราสั่งตัดเขาส่งด้วยได้ใช่หรือเปล่าคะ ใช่เลยเนี่ย
นี่ไงคนนี้
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เนี่ย ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ซึ่งหนูนี่เคยมาใช้บริการนานมากแล้วก็เคยตัดแล้วก็ส่งไปให้ด้วยนะ อันนี้นราธิวาสค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเขาจะเป็นหนังแท้แล้วก็ราคาไม่แพงนะ ราคาไม่แพง เขาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนี่แหละนะเป็นร้าน
ซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังมีอะไรมาหาได้
นะคะ
ขายมา30 กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะใช่ไหมคะเวลาเราพาทัวร์มา ก็จะมาอุดหนุนประจำนี่โดยเฉพาะรองเท้าแบบเนี้ยมันเป็นรองเท้าห้างเลยนะ
อยากซื้อ
ใช่ท่านซื้อได้เลยนี่ท่านลองได้เลยนี่เป็นหนังแท้ใช่ไหมคะคุณลุงค่ะถ้าไม่แท้นะเราไม่คิดตังค์ท่านเลยค่ะ ไว้หนูซื้อในที่สุด ในที่สุดในที่สุดอยากจะบอกว่าเราก็สอยไปหนึ่งคู่ค่ะนี่คือหนังหัวแท้ๆราคาแค่990 บาทเท่านั้นเองแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยทีเดียว
บอกเมียไว้เท่าไหร่
ไปบอกเมียว่า1,500ได้ 2,000 ก็ยังได้เลยค่ะ นี่ก็ใกล้1 ทุ่มแล้ว คนก็ยังคงเยอะอยู่นะคะเรายังคงอยู่ในตลาด ของนครปฐมซึ่งเป็นตลาดอาหารการทานที่องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะตรงนี้ทำไมสามารถบุษราสามารถมาเดินได้เพราะว่ามันมีร้านอาหารอิสลามหลายร้านเลยค่ะมีร้านโรตีมีร้านข้าวหมกมีร้านข้าวมันและเราก็ได้มาฝากท้องที่นี่และพร้อมๆกับมีอาหารไทยมีของคาวของหวานมีของทานเล่นมี ของใช้บ้างเล็กน้อยแต่ส่วนมากก็จะเป็นของทานค่ะของทานแต่ละร้านนั้น เป็นที่โดดเด่นของนครปฐมและยกร้านมาขายเพราะฉะนั้นถ้าท่านติดตามใน TikTok อะไรจะรู้ว่าตลาดนี้มีของกินเยอะแยะมากมายนะคะค่ะ เรามานครปฐมทั้งทีเขาบอกว่าให้มาแวะบริเวณตลาดนี้นะคะก็เวลาบุษราพาทัวร์มาก็จะมาแต่วันนี้เรามากับ Film Channel นะคะซึ่งเรามาประชุมเรื่องราวของสโมสรโรตารี่นราธิวาสเรามาประชุมตั้งแต่เช้าเราเดินทางมาจากจังหวัดนราธิวาสประมาณเที่ยงวันนะคะมาถึงที่ดอนเมือง บ่ายโมงครึ่งค่ะแล้วก็ตอนนี้มาถึงนครปฐมแล้วในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเราใช้เวลาเที่ยวรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่องค์พระตรงนี้นะคะประมาณชั่วโมงกว่าๆและกำลังกลับเข้าสู่โรงแรมพรุ่งนี้ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมงาน โรตารี่นราธิวาสกันนะคะเราจะมาประชุมกันและพรุ่งนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะติดตามกันต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ